ถุงทองสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ อ่า วันนี้คุณตาไม่อยู่นะคะแม่แม่คะคุณตาไปหาหมอหมอนัดค่ะ ไปแต่เช้าเลยไปเอาคิวแต่เช้าเลยคุณตา อ่ะคุณยายจะป้อนกล้วยมะ ครับผม กินกล้วย กินกล้วยเช้าเช้า กินของหวานเนาะ อร่อยไหมกินให้หมดก่อน ดูเยี่ยวแฉะหมดเลยถุงทอง เยี่ยวแฉะหมดเลยอ่ะ เอากล้วยให้หมดก่อนลูกโอ๊ยเปื้อนแม่หมดเลย อืมเอาขี่มาเปื้อน อ่าเดี๋ยวคุณยายเอายามาให้ทานนะลูกเนาะ คุณยายเอายามาให้ทาน ครับผม อ่ากินหญ้ารอคุณตานะลูกเนาะ อืม โอ้เต้นใหญ่เลย อืม โอ้ยยังไม่ได้บอกเลยเต้นใหญ่เลย เด็กน้อยวันนี้อยู่กับควานวิทย์นะ คุณตาไปหาหมอไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนแล้ว ครับโอ้เต้นโชว์เลยเต้นโชว์แม่แม่เลย เก่งมากลูก โอ้โหควักด้วยควักด้วยโอ้ เก่งมากลูกเก่งมาก <coughs> เว้ยตกใจยังลูก วิทย์ไปเกี่ยวหญ้าแต่เช้าวิทย์ ทองบ่อยู่เลยเนี่ย วันนี้หนูจะอยู่กับควันวิทย์ คุณยายก็จะไปธุระคุณตาก็ไปหาหมอ ดูหอบหญ้าวนเลยเด็กน้อย <laughs> ดูกวกอะไร ฮะ กวกอะไร โอ้ยกินหญ้ารอลูกโอ้เต้นรอโอ้เต้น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 สวยเต้นสวย โอ้เต้น <coughs> เต้นโอ้เต้นเต้นโชว์แม่แม่ครับ อ่าเต้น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 โอ้เต้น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 เออเก่งมากเก่งมาก โอ้ อยากกินอะไรคุณยายไม่มีอะไรให้กินเลยมีแต่หญ้ากล้วยก็หมดแล้ว โอ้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 กวัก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  เอ้ยกวักแม่แม่ละลูกกวักแม่แม่โอ้ย วันนี้คุณตาไม่อยู่ คุณตาไปหาหมอแล้วคุณหมอนัดคุณตา อืมอืมอืม มาเรียกเหรอฮะ ดูนอนทับที่ตัวเอง <laughs> เต็มหน้าเลยเด็กน้อย นอนทับที่ตัวเองก็เป็น อ๋อเรียกแม่แม่เหรอลูกเรียกเลยแม่แม่โอ้ เรียกแม่แม่โอ้อยากกินอะไรเนาะ อยากกินอะไรเนาะเด็กน้อยดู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  เออ จ้าน้องถุงทองสวัสดีครับฝากแม่ๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้น้องถุงทองด้วยนะคะวันนี้คุณตาไม่อยู่ค่ะคุณยาย เลยมาทำคลิปคนเดียวค่ะ คุณยาย ตาไปหาหมอความดันที่โรงพยาบาลค่ะสวัสดีครับ ครับผม